สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้เนาะนะคะ ก็ในวันที่ 1 มกรานะคะ 2567 นะคะ ก็ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็ขอนะคะ วันนี้ย่าก็มานะคะ อวยพรนะคะ ให้ FC ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุข ความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลนองทองไหลมา หนี้ไหลหนี ขอให้ได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ในวันนี้นะคะ ย่าก็ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าส่งไลน์นะคะ ไลน์เยอะนะคะ ไลน์ FC เยอะมากในช่องย่า ย่าก็เลยส่งไปก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ย่าต้องขอโทษด้วยนะคะ และย่าก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ขอบคุณ FC พ่อๆ แม่ๆ พี่น้องนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิ กกอกนะคะ แล้วก็ลุงป้านะคะ ก็ฝากขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ดูคลิปนะคะ ดูโฆษณา แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ลุงป้าแล้วก็พวกเรายูทูบเบอร์นะคะ อยู่กับลุงกับป้านะคะ ที่ทุ่งนาลุงพล แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ผ่านช่องลุงพันธุ์นะคะ ให้พวกเราได้กินปีใหม่นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนสินค้านะคะ ของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ ผ่านในนามช่องย่าอาชิ กกอกด้วยนะคะ ก็ปีเก่าเนาะนะคะ ก็ผ่านพ้นไปนะคะ เปิดศักราชใหม่นะคะ วันนี้นะคะ ย่าก็ขอให้ FC นะคะ ทุกท่าน ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะเนาะ เปิดศักราชใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ Happy New Year นะคะ ก็ <coughs> ร่ำรวยนะคะ ทุกท่าน สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ก็โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายไปในปีเก่าเนาะนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนะคะ แล้วก็นำแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ ย่าก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอนี่แหละมือ 10 นิ้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ที่ให้กำลังใจ ลุงพลป้าแต๋นแล้วก็ให้กำลังใจย่ามาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนนะคะขอบคุณเพื่อนนะคะทักไลน์ไปเพื่อนไม่ตอบนะคะ เพื่อนไม่ตอบนะคะทักไลน์ไปอยู่แต่เพื่อนไม่ตอบ นะคะก็ พอทำได้ก็ทำนะคะแต่ว่า ช่องที่ทำไม่ได้ย่าก็เลยขึ้นคลิปนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้ย่านะคะถึงจะ ย่าความรู้น้อยนะคะ ด้อยทางการศึกษา ดูคลิป ที่ไม่มีคุณภาพเหมือนคนอื่นแต่ FC แม่ๆพี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆก็ ยังกดเข้าไปดูให้ ซึ้งในน้ำใจมาก ย่าก็ขออยู่นี่แหละเคียงข้างนะคะ ไปด้วยกันนะคะกับลุงป้าแล้วก็ดูอยู่ที่ โคกหนองนาจำปาดง นะคะถึงอะไรจะเกิดขึ้น ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวแล้วนะคะ เราก็ อดทนสู้ไปสู้ไปด้วยกัน นะคะ สู้ไปด้วยกันอยู่เมาะๆแมะๆนะคะ อยู่เมาะๆแมะๆนะคะ แต่ ก็อยาก พูดเรื่องหนึ่งเนาะนะคะที่ในใจย่า มาโดยตลอดนะคะ ก็ พูด ในช่องผ่านช่องย่าเลยนะคะเนาะนะคะ ก็ฝากไว้ว่า คนล้มอย่าข้ามนะคะ อย่าคนล้มอย่าข้าม คนจน เราก็มีหัวใจ กินข้าวผ่าหัวใจเหมือนกัน ขอบอกว่า อย่างงู้นอย่างนี้นะคะเราถ้าเราไม่เห็นกับตา อย่าไปเชื่อ ให้พิสูจน์ ให้เห็นกับตาก่อนเราค่อยเชื่อ นะคะก็สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำบ่เท่าจับขึ้นมาเบิง ค่ะ FC นะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะก็ ให้คิดให้พิจารณา แล้วก็ให้ดู ตั้งแต่แรก จนมาถึงปัจจุบันนี้ อย่าคิดอย่าหูเบา อยากให้หูหนักๆไว้นะคะ ดูเหตุดูผล ให้หนักแน่น นะคะ ให้หนักแน่นเนาะนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เข้าไปดูเพลงนะคะ บ่าวนุนะคะ บ่าวนุเนาะนะคะ เพลงบ่าวนุนะคะ ก็ทีมงานนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะ ทุ่มสุดตัวนะคะ ทุ่มสุดตัวจริงๆ ค่ะ ก็ดูใน MV นะคะ ว่าทุ่มสุดตัวขนาดไหนนะคะ ตัวละครนะคะ แต่ละตัวนะคะ ก็แสดงออกมาแบบบ้านๆ นะคะ บ้านๆ นะคะ ย่าก็รับอีกบทหนึ่งเป็นแม่บ่าวมืดนะคะ ก็อยากให้ FC นะคะ เข้าไปดู เข้าไปฟังนะคะ เยอะๆ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ให้พวกเรา อะไรนะ เขาบอกว่านักแสดงจำเป็นนะคะ เราไม่ได้เรียน ไม่ได้ร่ำ ไม่ได้เรียนมา ไม่ได้เรียน acting ไม่ได้อะไรมา จับมาเป็นเลยนะคะ ก็รำได้แค่นี้นะคะ เราเป็นนักแสดงบ้านๆ เนาะนะคะ ก็ฝาก FC แม่ๆ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกท่านเข้าไปดูเพลงนะคะ ซิงเกิลใหม่ของบ่าวนุนะคะ เข้าดูเยอะๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยสินค้าของ TP Skin นะคะ ช่วยสั่งช่วยซื้อนะคะ ในนามช่องย่าชิ กกอกด้วยนะคะ สั่งเข้ามาเยอะๆ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะเนาะ ให้ช่างใหญ่ แล้วก็ให้ป้าแต๋นนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรายูทูบเบอร์นะคะ อยู่ที่โคกหนองนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ร่ำร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบนฝ่ามือให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาพาล มารฮ้ายอย่ามาเบียดเด้อนะคะ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ